Welcome back to my YouTube channel New Smartphone Update The Smartphone Secret วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี และเป็นรุ่นที่หลายคนเซอร์ไพรส์ว่าโนเกียกลับมาแรงอีกครั้งกับดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่และการอัปเกรดที่เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมาย นั่นก็คือ Nokia X90 Pro Max สมาร์ทโฟนเรือธงที่หลายคนรอคอย ด้วยความลับมากมายที่อยู่ภายในตัวเครื่อง ทั้งด้านประสิทธิภาพการดีไซน์กล้องระดับโปรและเทคโนโลยีที่ถูกซ่อนอยู่วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเปิดเผยทุกอย่างแบบละเอียด จัดเต็มแบบลับสุดยอดที่คุณหาที่ไหนไม่ได้ และเป็นประสบการณ์สุดพิเศษที่ทางช่อง New Smartphone Update เตรียมไว้ให้ทุกคนเท่านั้น Nokia X90 Pro Max รุ่นนี้จัดว่าเป็นการกลับมาที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะโนเกียถือว่าเงียบมานานในตลาดเรือธง แต่คราวนี้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยพลังที่หลายคนคาดไม่ถึง เริ่มตั้งแต่ดีไซน์ตัวเครื่องที่ปรับใหม่ทั้งหมด โดยเน้นความพรีเมียมและความแข็งแรง ซึ่งเป็น DNA ของโนเกียมาตั้งแต่ยุคโทรศัพท์ฟีเจอร์โฟน รุ่นนี้มาพร้อมโครงเครื่องโลหะผสมนาโนทนทานแบบใหม่ที่ถูกทำขึ้นเพื่อรองรับแรงกระแทก การบิดงอและการใช้งานหนักแบบที่ผู้ใช้หลายคนต้องการ อีกทั้งยังคงความบางและเบาอย่างลงตัว แม้จะใส่เทคโนโลยีระดับสูงไว้ภายใน แต่ตัวเครื่องกลับดูเรียบหรูทันสมัยและพกพาง่ายเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ใช้งานครบทุกสถานการณ์ จอแสดงผลของ Nokia X90 Pro Max คือหนึ่งในไฮไลท์ที่ทำให้ทุกคนว้าวตั้งแต่แรกเห็น เพราะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.9 นิ้วเป็นจอ OLED แบบใหม่ที่ให้ความสว่างสูงสีสดคอนทราสต์จัดเต็มและความละเอียดระดับ 4K Ultra Vision ที่คมชัดขนาดที่สามารถใช้เพื่อชมคอนเทนต์ระดับภาพยนตร์ได้แบบเต็มอารมณ์ นอกจากนี้ยังมีอัตรา refresh 144 Hz ที่ให้การสัมผัสลื่นไหล เล่นเกมได้ดีทำงานได้ไว และตอบสนองทันใจยิ่งกว่าเดิมรุ่นนี้ยังรองรับการแสดงผล HDR 10 บวกที่ช่วยให้ดูวิดีโอได้สมจริงมากขึ้น รายละเอียดภาพคมชัดทุกจุด ในส่วนของชิปประมวลผล Nokia X90 Pro Max ใช้ชิปรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับงานหนักทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกสูง การตัดต่อวิดีโอ 4K การสตรีมแบบหลายหน้าต่าง หรือแม้กระทั่งการใช้งานแอปหนักต่อเนื่องหลายชั่วโมง โดยมีระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber รุ่นใหม่ที่ช่วยรักษาอุณหภูมิเครื่องให้คงที่ แม้จะใช้งานต่อเนื่องนานแค่ไหนก็ตาม ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ให้ความเสถียรสูงมาก เหมาะสำหรับทั้งสายเกมเมอร์ สายคอนเทนต์ และสายทำงาน กล้องของ Nokia X90 Pro Max ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดและจัดเต็มมากยิ่งกว่าเดิม โดยใช้เซ็นเซอร์จากแบรนด์ระดับโลก ซึ่งมีความละเอียดสูงสุดถึง 200 MP พร้อมเทคโนโลยี Ultra Pixel Fusion ที่ช่วยให้ภาพถ่ายคมชัดไม่ว่าจะถ่ายในกลางแจ้งหรือแสงน้อย ตัวกล้องยังรองรับการถ่ายวิดีโอ 8K ที่ให้คุณภาพคมชัดระดับภาพยนตร์ พร้อมระบบกันสั่นแบบ 7 แกนที่สามารถลดแรงสั่นได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับสายถ่ายวิดีโอที่ต้องการภาพสวยแบบไม่ต้องใช้ไม้กันสั่น นอกจากนี้ยังมีเลนส์ ultra wide ที่กว้างมากขึ้นเลนส์ telephoto ซูมได้หลายระดับโดยไม่เสียรายละเอียด และเลนส์ macro สำหรับถ่ายใกล้ในระยะพิเศษ สำหรับกล้องหน้ารุ่นนี้ให้ความละเอียดสูงมากเช่นกัน พร้อมระบบโฟกัสอัตโนมัติและการเก็บรายละเอียดผิวหน้าแบบธรรมชาติ ไม่เนียนเกินไปไม่แข็งเกินไปทำให้เหมาะสำหรับสายเซลฟี่สายไลฟ์สด และสายทำคอนเทนต์ออนไลน์ที่ต้องการคุณภาพสูงในทุกสถานการณ์ การประมวลผลภาพของ Nokia X90 Pro Max ยังถูกพัฒนาใหม่ด้วย AI Vision Engine ที่ช่วยปรับแสงสีและโทนภาพให้เหมาะสมแบบอัตโนมัติ โดยคุณไม่จำเป็นต้องปรับค่าเองก็สามารถได้ภาพสวยเหมือนโปรมาถ่ายให้ แบตเตอรี่ของ Nokia X90 Pro Max มีความจุสูงแต่น้ำหนักเครื่องยังคงไม่มากเกินไป ด้วยการใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่เก็บพลังงานได้มากกว่าเดิมในขนาดที่เท่าเดิม ทำให้รุ่นนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องทั้งวัน แม้จะเล่นเกมหนักดูหนังยาว หรือถ่ายวิดีโอแบบความละเอียดสูงก็ยังเอาอยู่ และยังรองรับชาร์จไวระดับ 120W ที่สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 100%ได้ในเวลาไม่กี่นาทีรวมถึงรองรับการชาร์จไร้สายและชาร์จไร้สายย้อนกลับที่สามารถใช้ชาร์จอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย ด้านระบบเสียง Nokia X90 Pro Max มาพร้อมลำโพงคู่สเตอริโอแบบ High Fidelity ที่พัฒนาร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงระดับโลก ทำให้เสียงมีความคมชัดเบสหนักรายละเอียดดี และมีมิติเสียงที่กว้าง เหมาะสำหรับการฟังเพลงเล่นเกมหรือชมภาพยนตร์อย่างเต็มอารมณ์ รุ่นนี้ยังมีระบบ Dolby Audio ที่ช่วยให้เสียงรอบทิศทางสมจริงยิ่งขึ้น ในเรื่องของซอฟต์แวร์รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันล่าสุดที่ถูกปรับแต่งให้ลื่นกว่าเดิม ไม่มีแอปขยะติดเครื่องมากเกินไป ทำให้ใช้งานได้คล่องตัวและยังมีการอัปเดตด้านความปลอดภัยสม่ำเสมอในสไตล์ของโนเกียที่โดดเด่นในเรื่องนี้มาตลอด Nokia X90 Pro Max ยังรองรับเครือข่าย 5G รุ่นล่าสุดที่เร็วกว่าเดิมรองรับ Wi-Fi 7 ซึ่งให้ความเร็วสูงกว่าพร้อมบลูทูธรุ่นใหม่ที่ส่งข้อมูลได้เร็วขึ้นและประหยัดพลังงานกว่าเดิม ทำให้รุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่พร้อมรองรับทุกสถานการณ์ในยุคดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ ในภาพรวม Nokia X90 Pro Max คือการกลับมาที่ทรงพลังของ Nokia เป็นสมาร์ทโฟนที่รวมความพรีเมียม ความทนทานและเทคโนโลยีระดับสูงไว้ในเครื่องเดียว เหมาะสำหรับผู้ใช้ทุกสไตล์ไม่ว่าจะเป็นสายทำงานสายเกม สายถ่ายภาพ หรือสายดูหนังเพราะตอบโจทย์ครบทุกด้านด้วยดีไซน์ล้ำสมัยกล้องขั้นเทพแบตอึดชาร์จเร็วหน้าจอคมชัดและประสิทธิภาพสูงสุดในกลุ่มสมาร์ทโฟนระดับเรือธงปีนี้ ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนใหม่ที่ให้ความคุ้มค่าแบบจัดเต็ม Nokia X90 Pro Max คือคำตอบที่ต้องมีไว้ในลิสต์อย่างแน่นอน และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง New Smartphone Update เพื่อไม่พลาดความลับของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะมาอีกเพียบ